ฮัลโหลคุณผู้ชมค่ะมาดูกันค่ะว่า อีตังโม ฮะ ไม่ถ่ายแล้วเขาเปลี่ยนเป็นวันศุกร์หลังสอบ มาดูว่าอีตังโมมันซื้ออะไรให้ของขวัญวันเกิดพี่เจด้านะคะ EVEANDBOY นะคะ <laughs> ดูมันห่อมาคุณผู้ชม มาค่ะ teacher teacher ไม่ แข่งตะกร้อ and ฟุตซอลแห่งทีมชาติไทย แล้วก็แข่งบัลเล่ต์ยิมนาสติกด้วยค่ะ ใช่ค่ะคุณแม่ You have มีคัตเตอร์ไหมมีคัตเตอร์ไหมแบบ
โอ้ยฟังไม่มีแต่กาวฟังแล้วจะ
แพนมีคัตเตอร์ไหม จริง ก็ตัดข้างนอกไงมันแกะยากนะแตงโม แกะยากอ่ะคุณผู้ชม แกะยาก โอเค เริ่มได้ละ แกะนานมาก มันต้องเป็นลิปแน่ๆ เดี๋ยวเย็นฮะ มีแตงโมมันให้ของขวัญวันเกิด
โอ้เจด้า บอกมันต้องห่อกระดาษอย่างนี้นะ
ห่อใส่หนังสือพิมพ์อย่างดีค่ะ เย็นนี้นะคะ เย็นนี้ตอน 2 ทุ่มนะคะ เรามีนัดกัน เดี๋ยวจะแจกสบู่ เป็น เบอร์ EVEANDBOY เบอร์ 69 นะคะ อ้าว teacher หนูก็ยังไม่ส่งเลยนะ กิจกรรมพัฒนาสังคม แต่หนูไปเยอะมากเลย จิตอาสาค่ะ ก็คือจิตอาสาเอาไปเยอะแต่ไม่ได้เขียน แป๊บนึงอีแตงโมมันเอาหมูมาให้กินนะคะ เป็นสี Golden Rose นะคะ สี Golden Rose นะคะ
เจด้ารู้แบบว่ายัดมากเลยก่อน
นางกันให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง สี Golden Rose
อาจารย์เดี๋ยวเอาไปส่งนะเอาไปซีหลอกก่อนเดี๋ยวเอาไปซีหลอกก่อน
ยังไม่ส่ง คุณผู้ชมคะดูเดี๋ยววันหลังมาถ่ายให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง เป็นสิ่งที่ปังมาก ทำไมต้องส่งกิจสังคมอ่ะอาจารย์ ส่งกิจสังคมทำไม เป็นสี Golden Rose นะคะเบอร์65นะคะ Golden Rose ลิปสติกนะคะ เดี๋ยวจะมา swatch ให้ดูวันหลังนะคะ เดี๋ยวให้ดูแต่ เป็นสี ถ้าเรียกบ้านๆเราก็เป็นสีคล้ายๆอารมณ์ประมาณแดง แดงสดนะคะสีแดงแดงสดๆเลยนะคะ อ๋อตังโมตังเกียว สี Golden Rose มึงเป็นสีแดงสด สีแดงสดสดเลยนะคะ เอาไว้ทาตอนไปเข้าค่ายแล้วก็ทาตอน ต่างๆนานา มันรู้ไงว่าเจด้าชอบลิปนะคะ บ๊ายบาย